กับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับอัปเดตวันพฤหัสกันอีกแล้วนะครับ อีกเช่นเคยครับคนดู ปั๊บนี่ก็เป็นการล็อกอินเข้ามาแล้วอู้แจกเนี่ยไอ้สุ่มสามตัวฟรีอ่ะ พาไปดูนะคนดูขอเตะโทษแป๊บโอ้โหอัปเดตอะไรอ่ะไม่สนไม่สนสุ่มอย่างเดียว วันนี้จะมาแค่สุ่มอย่างเดียวนะครับคนดู เตะเลยเตะลูกโทษเลย เบ๊ะเรียบร้อย ตรงเป็นตรง ได้ปะได้ปะ มันขาดอีกนิดนึง โอ้ขาดอีกนิดนึงคนดู ไปรับของฟรีก่อนดูเนี่ย มันแจกทองนะคนดู600มั้ง ไปหากันเด้อคนดู นี่ได้ไหม30ชิง ไปรับกล่องจดหมายคนดูเดี๋ยวพาไปสุ่มสุ่มเอ้ยอันนี้ไม่ดีหรอ อันนี้รออะไร มากันอีกแล้วนะครับคุณดูนี่เลย เป็นแพ็คของพี่โดโคตรดีอ่ะหม่งดีนะคนดูหาใช้กันเด้อ Fox into box Fox into หมาในกล่อง ไปเขียวบนคนดูดู อะไรอะเปดี้หรอ ไม่ใช่ฮาเลนฮาเลนเล่นนี้ก็ดีคนดูมงจบสกอร์ดีถ้าฟอร์มเอนะ แถวบนดีหมดคนดูหาใช้กันเด้อ แถวบนแล้วก็ มาเปิดให้ดูนะคนดู28ตัว เปิดแค่ครั้งเดียวอ่ะ เฮ้ย นี่มันโชว์ไทม์บนเนาะ แล้วก็นี่คนดู อันนี้แบ็คแฮมโคตรดีหาเด้อคนดู มีงบก็จัดเด้อคนดูแบ็คแฮมตัวนี้ แล้วจะมาโซ อันนี้คนดู เพก ดีสุดก็น่าจะเป็น The Boy นะคนดู The Boy แต่อยากได้โดมากกว่า เพราะ The Boy กลางมีเยอะแล้ว มาคนดูสุด3 3 3 1เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มาคนดู ทัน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  จะเป็นใครกัน ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ซอนเฮอร์มินอ่ะ คนดูไม่เอาซอนเดอร์ กูให้ซอนแน่ล่ะ โดเหรอ โหล นันโด มาจนได้นะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิคนดู อยากได้โดอ่ะเอามาหม่งกันดิ ขอบคุณครับ เพราะว่ากลางผมมีเยอะนะ มาคนดูแพ้เขียวปะแค่แพ้เขียวปะ คนดูอยากดูแพ็คเขียวปะ 333ปะ 333ปะอยากได้นะฮาแลนด์อะ หนึ่ง สอง ยอมทำเพื่อคนดูนะไม่ดองทองด้วยสาม มา 333เมื่อกี้หนึ่ง สอง สาม ฮาแลนด์ เอ้าแป๊บเดียวเองนะฮาแลนด์มาแล้วเหรอเฮ้ย มาปะเสื้อสีฟ้า เอ้ยเข้าไปดู โอ้โหพักเลยคนดู ใครวะ ใครเนี่ยอาร์เซนอลด้วย สี่ดาวเหรอ โอ้โหโชคเออตัวนี้ไวอยู่นะคนดู ก็ดีอยู่นะ เฮ้ยตัวดีตัวดีคนดู โอ้โหนิดเดียวเฉียดฮาแลนด์นิดเดียวคนดู ตัวนี้ไวนะคนดูเล่นปีกดีอ่ะ โอ้โหปั่นนี้สกอร์ได้ speed ดี โอ้ skill พร้อมขัดอย่างเดียว double touch ใส่ไม่ได้ อุ้ยเอามาเล่นสำรองได้คนดูชาก้าตัวเนี้ยไว อุ้ยไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ว่าคุ้มเลยนะคนดู โอ้มันเล่นคู่กับอันเนี้ยมัน ไม่น่าจะมีอะไรคนดูไปเล่นเก็บทองชิวๆแล้วก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรอัปเดตก็แจกทองเออนี่แพ็คอีกอันนึงคนดู แพ็คเนี้ย เนี่ยเออแพ็คเนี่ย แพ็ค7เนี่ย <coughs> ก็ดีอยู่นะคนดูใครไม่มีอ่ะใครไม่มี MF อะหาใช้ดื้อแล้วก็แพ็คเขียว นี่พอใช้ได้เดี๋ยวไปลองโดก่อนดูเดี๋ยวแมนรีวิวโดเดี๋ยวเร็วๆนี้ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเจอกันใหม่นะคนดูบายขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ